นอกจากนี้ครับเอเชียนะครับผมก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวร้อนในแดนกิมจิครับอัปเดตกันนะครับเหตุการณ์เมาแล้วขับของคิมแซรนนางเอกดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากระหว่างที่เกิดเหตุนะครับนักแสดงสาวรายนี้เนี่ยเขาก็เมาแล้วขับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนเข้ากับตู้ของการไฟฟ้าย่านคังนำนะครับซึ่งมีผู้โดยสารนั่งมากับเธอด้วยหนึ่งคนก่อนจะมีข่าวจากช่อง YouTube ของชาวเน็ตเกาหลีตามมาว่าผู้โดยสารที่นั่งมานั่นก็คือคังแดเนียลศิลปินหนุ่มคนดังจากวันวันที่ปัจจุบันครับก็ผันตัวเองมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็มีการเปิดค่ายเพลงของตัวเองจากข่าวออนไลน์ที่แชร์กันต่อๆมาก็สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าบรรดาหมู่ชาวเน็ตแล้วก็แฟนเพลงแฟนผลงานเป็นอย่างมากเลยอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ทางตำรวจก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าผู้โดยสารที่นั่งมากับเธอเนี่ยเป็นหญิงสาวนอกวงการไม่ใช่คังแดเนียลตามที่มีข่าวลือกันออกมาพร้อมกันนี้ทางตำรวจครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็มีการตั้งข้อหากับผู้โดยสารรายนี้ด้วยหรือไม่ก็ต้องเช็คกันต่อไปครับ เรื่องเมาแล้วขับนี่คือเกิดขึ้นทุกปีนะบางทีอย่างที่บอกไปว่าหลายๆคนอาจจะสนุกสนานแล้วก็อาจจะมีการดริ้งกัน
ค่ะ อืม
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือเกาหลีเนี่ยยิ่งเป็นวัยรุ่นเขาก็ดื่มกันอยู่แล้วตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้บริการทางแท็กซี่ต่างๆของทางเกาหลีนะคะโดยเฉพาะเหล่าคนบันเทิงเนี่ยเขาจะไม่มีการแบบเมาแล้วขับเพราะว่าโอกาสเวลาตำรวจจับปุ๊บมีเหตุการณ์ต่างๆเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นโอกาสที่เขาจะกลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะพี่โตนเพราะว่าจริงๆแล้วทางเกาหลีเขาก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้
ครับ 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 ใช่ ครับ ครับ
การเป็นต้นแบบที่ดีกับเยาวชนนั่นเองนะคะ